Hello，大家好，สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำยำตีนไก่ให้ดูจ้า 今日嚟整呢個雞腳沙律酸辣沙律俾大家睇嘅啊。呢度有材料啦，有誒芹菜同埋洋蔥。呢度有雞腳啊，อันนี้มีตีนไก่แล้วก็มีขึ้นช่ายแล้วก็มีหอมใหญ่จ้า เรามาทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียกว่า係海鮮醬嘅，要嚟點嗰啲海鮮醬，要點蝦點乜嘢啊？點其他嗰啲誒沙律嘅啊，呢個係沙律醬，點點嗰啲酸辣海鮮沙律醬，แล้วก็จะเทใส่เข้าไปนะคะ倒落去ก็倒啲魚露落去，ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย落啲魚露落去少少啦，啊，因為佢仲未夠味，因為嘢太，因為咧落仲仲要落其他啲材料咧，佢係唔夠味嘅嚇。落啲糖落去啦，ใส่น้ำตาลเข้าไปตามด้วยน้ำส้มเพราะมันมันเปรี้ยวไม่พอค่ะ เราต้องเพิ่มไปอีกค่ะ ทีนี้เรามาชิมนะคะ แล้วก็มาชิมรสนะคะ เอาการตานแกฮะ 試味先แล้วก็มาชิมรสก่อนค่ะ ยังไม่เค็มค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ขอมะนาว ขอน้ำตาลอีกนิดนึง ขอน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ขอน้ำตาลอีกนิดนึง ขอน้ำมะนาวอีกนิดนึงค่ะ อ่า ขนาดนี้ละค่ะ พอละ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงหรอที่ขันชอยทำไมเหยิงเหยิงช่งเหรอเฮ้ย อ่าฟองเหรอเฮ้ยละ มาโรยโรยเคยสิ้น ก็มาคนคนก่อนนะคะ 整法咧好簡單嘅，你可以去呢個買海鮮醬啊，點酸辣海鮮醬喺泰國鋪頭嗰啲啊，買泰國嘢就會有噶啦啊！呢度唔使搞咁多嘢噶，唔使自己整噶吓。เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ขาดเปรี้ยวอีกนิดนึง พอแล้วค่ะ ทีนี้เรามาใส่ตีนไก่เข้าไปค่ะ ใส่ตีนไก่แล้วเรามาคนๆค่ะ พอที่ใกล้เกิดเหรอเฮ้ยล่ะ ก็มาโรยโรยเคย 撈一撈啊佢啦，啊，咪變咗啊雞腳，泰式雞腳沙律嘅啊。แล้วก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืมแซ่บมากเลยจ้า ทีนี้เราก็มาใส่จานแล้วก็跟住咧就擺喺碟呢度，放喺碟度。เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ 嗱，搞掂啦。嗱，雞腳沙律就搞掂㗎啦，嗱，好好食嘅呢個好開胃嘅。เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำตีนไก่จ้ามากินจ้าพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย。